เลือกก่อนจ้าอะไรดีคะ
มีชาเขียว
มีครับชาเขียวมีครับไซส์ไหนดีคะเล็กกลางใหญ่ ไซส์กลางไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ เป็นชาเขียวไซส์กลางเพิ่มวิปครีมนะคะ
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทค่ะพี่ เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาโกโก้
โกโก้นะไซส์ไหนดีน้องเล็กกลางใหญ่ แก้วเล็กนะไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหม
วิปครีม
วิปครีมนะ สามสิบค่ะ ขอบคุณครับ ฝากไว้นะ โอ้ยทั้งน้ำทั้งไอติมเลยเย็นแน่
โยนนิ้วดี
ๆเลือกก่อนจ้าไข่มุกมีนะคะ ห่อละสามสิบบาทค่ะมีหกห่อเลยนะคะ
อันนี้กี่บาท
ห้าบาทเลยค่ะ
ไม่ได้คือไม่ได้ใช่ไหมถ้าเล่นเป็นร้อยรวมจะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีนะ เอาลุ้นลุ้นไหมลุงหก เอาอะไรดีครับ
เพิ่มวิปครีมนะคะ ครับผมหยิบได้เลยครับ
เนี่ยตะเกียบเพชรเดม
น้ำเปล่าพี่ด้านหลัง
แล้วก็เอา เอาเอานมสิบ บาท
นมสิบบาทนะ เยี่ยมของน้องพานิชได้ใช่ใช่
ห้าบาทสิบบาท
ว่า ตักไม่ไหวแล้ว
เจ้าเล็กห้าบาทสิบบาท สิบบาทนะ
ดูนะ รอแป๊บนึง
นมแก้วยีราฟ
สี่สิบบาทจ้า น้องอุ้มสีผิวท้าแดดมากเสียดายผิว เห็นแล้วโอ้โหมันไม่ร้อนขนาดนี้เลย
แดด
ผิวกำลังสวยเลยอะผิวสวยเลยแหละ
ยังยังไม่กลับเลย
เก็บมิเตอร์พาเที่ยวอีก